สุดสวยน่ารักสุดสวยไปไหนมาลูกหืม หนูไปไหนมา หืม อ่าวิ่งกลับมาหาเลย สุดสวยวิ่งกลับมาหาเลยเหรอคะหืม อืม <laughs> ท่าประจำเลยนะท่าประจำเลยนะดูดูท่าประจำ ลับเล็บท่าประจำเลยโอ้โห มันเขาละ ท่าก็สวยนะเนี่ยมันเขาละมันเขาละ อุ๊ย <laughs> จามเลย <laughs> สวยๆจามเลย โอ้เดินไปไหนนะคะ เลิกแล้วเหรอไปรับลมมุมนั้นแทนละดูสิ แต่งตัวอีกละโอ้โห ฉายาสุดสวยนี่ชอบแต่งตัวรักสวยรักงามเรื่องจริงนะเนี่ย โอ้โหดูเลียเลียขนอีกละเลียขนอีกละ แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาใหญ่เลยโอ้โห สาวน้อยสุดสวยโอ้โห สวยจริงสวยจริง สวยเลยค่ะ